สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้เช่นเคยนะครับผมสวัสดีพี่กีสวัสดีพี่บิ๊กครับ เดินทางมาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
มาจากอุดรธานีครับ
อุดรเลยนะโอเคเต็นท์รถอยู่อุดรก็ได้ข่าวว่าเยอะพอสมควรใช่ไหมครับผมแล้วเห็นรถของเรารู้จักช่องทาง
ครับ
ร้านของเราเนี่ยจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจาก Facebook ไลฟ์สดครับ
Facebook ไลฟ์สด
ครับกับคนรู้จักแนะนำมา
แล้วก็พี่แนะนำด้วย เพราะว่าพี่ได้ข่าวว่าเป็นลูกค้าเก่าด้วยถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็คือคันที่2นะครับผมนะ
ใช่ครับ
โอเค แล้วเป็นไงเอ่ยมาดูรถแล้วสภาพเป็นไงบ้างถูกใจไหมอะไรเงี้ย
ก็เตะตาอยู่คันนี้เลยครับ
เตะตาคันนี้เลยเพราะว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมมีซันรูฟด้วยนะครับกับนิสสันคันนี้ป้ายแดง1.5
ครับ
ล้าน 1.6 ล้าน เหลือ400,000มั้งขายไม่ถึง400,000ด้วยครับนะครับผมนะเพราะว่าจ่ายค่างวดให้ด้วย แล้วเป็นไงเอ่ยโปรโมชั่นที่ได้รับ
ช่วย50,000 บาทแล้วก็ผ่อนปีหน้าเลยครับ
ครับ ช่วย 50,000 บาท และก็ผ่อนปีหน้านะครับผมนะแล้วก็ลูกค้านะครับผมนะนำเทียนพรรษานะครับผมโปรของเราก็คือเทียนพรรษาแลกเงินดาว 50,000นะครับผมเนาะก็ใหญ่เล็กไม่เป็นไรตามศรัทธาได้บุญและก็ได้รถเหมือนกันนะครับผมเนาะโอเคครับพี่แล้วก็การบริการของพนักงานของเราเนี่ยรวมถึงไฟแนนซ์เนี่ยเต็ม10ควรมีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหมพี่ให้เท่าไหร่ดีคะแนนเต็ม10
ผมว่าก็ สะดวกดีครับเพราะว่ามันมีบริการทุกวันเลยครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ปรึกษาได้ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ให้เท่าไหร่ดีเต็ม10
สัก11เลยครับ
11ไปอีกนะโอ้โหขอบคุณนะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวรบกวนฝากช่องทางเรานิดนึงสำหรับใครที่กำลังสนใจรถมือสองเดี๋ยวรบกวนพี่ฝากหน่อย
ครับ สามเหลี่ยมออโต้ครับขอนแก่นครับ รถสวยรถดีมาเลยครับ
โอเคตามนี้แล้วกันเนาะวันนี้ผมก็มีช่อดอกไม้มอบให้นะครับผมกับพี่กีแล้วก็พี่บิ๊กนะครับ แทนคำขอบคุณนะครับขอบพระคุณครับผมนะแล้วก็ขอให้รถคันนี้นะพี่นะมาซึ่งความสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังทุกประการนะถูกหวยเรียงเบอร์ด้วยเอาไปเลยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังอยากได้รถนะครับผมนี่เลยเอาเทียนพรรษานะครับมาแลกได้ทั้งรถได้ทั้งบุญช่วยกันได้ทำบุญด้วยเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับตามศรัทธา วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมเหมือนเดิมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ